พี่ดาวเก่งแต่ว่าน้องดาวเก่งแต่ว่าเจ็บไว้ เจ็บไว้ไหนนะเจ็บไว้เฮ้ย เจ็บไปเนาะ เจ็บ ถือไว้ถือไว้ ถือไว้ถือไว้ เอ้ยเวทน้องที่เรา เจ็บไว้ เจ็บน้ำเจ็บสัวน้ำเจ็บสัวไว้ เจ็บตัวดีๆ เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ เจ็บไว้ เจ็บมาเจ็บพาน้องมาเจ็บมา เจ็บมา ลงมา มา อย่าไปหาแม่ที่ล่ะอย่าจูงน้องไปพูดอีเจ็บมาพี่ ไปจูงพี่ไปเจ็บมา เจ็บมาจูงมา จูงไว้ มามามา เจ็บไว้เจ็บมาพี่มาบ่ต้องไปหาแม่มา เจ็บมาเจ็บมาบ่ต้องไปหาแม่ จูงน้องไปอย่างนั้นอุ้ยไปจูงพี่ไปอย่าง เจ็บไว้ ฮะ แล้วรอดท้อง กินแล้วผมกินแล้ว เอา เจ็บป่ะเจ็บเจ็บสัว เจ็บป่ะ เจ็บเจ็บป่ะ เจ็บหัดไว้นะแม่เจ็บมา เจ็บจุงมา จุงมา จุงมาจุงไป จุงไปจุงไป จุงไป จุงไปหาแมรี่เลย จุงไป <laughs> จุงพี่ไปเลย จุงพี่ไป อันเตือกล้องก่อนนี่ คนกำลังสิฝึกคน เจ็บ จุงไว้จุง เดี๋ยวค่อยกินเอามาเดี๋ยวเสลูกพับเจ็บมา เอา
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
มาจุงมาจุงเจ็บ จุงพี่หลงเร็ว เจ็บเจ็บเจ็บดีๆจับดีๆจับดีๆเจ็บโซ่นั่น พี่หลงสิไปใส่บาตรน้ำ มันพี่หลงนั่งเฝ้าแล้วบัดนี้ เจ็บเอาเจ็บเอาเจ็บเอาดีๆ เจ็บไว้ มาพี่หลงมาเจ็บเอาเจ็บเอาเจ็บมา มา อย่าจุงไปหาทำไมไปของ เจ็บเจ็บเอา
ที่นี่ตะกร้าใส่บาตรอยู่นี่
เจ็บ เจ็บเอา
ได้เลย
เจ็บ เอาเอานิ่งเอา เถื่อดีๆ
3ไม่เป็นไร
เอา
ปัจจัย3ก็ได้ อันนี้ตะกร้าเดี๋ยวพระก็มาแล้วนะเตรียมเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย นี่ตะกร้า หนูจะฝึกพี่น้องดาว ลุงพี่หลงก่อน มา
เจ็บ
ไหน
เอา
ไหนทำไง พี่หลงลุกขึ้นไหนบอกจะไปใส่บาตรกับน้องลุกขึ้นลุกขึ้น
เจ็บมาเจ็บ เจ็บมาเจ็บตัวมา เจ็บดึงฟันออกมาเจ็บมา
พระอาย
เจ็บมาไอ้มา
<laughs> โอ้ยเป็นตาสร้างคักพี่กับน้องไปใส่บาตรน้ำกันเบิ่งไปบะถึงลึงตึงลึงตึงลึงตึง ถึงลึงตึงลึงตึงลึงตึงไปแล้วโอ้ คือคู่ขนาดว่าหลงกระดาวแต่หลงรักดาวไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว <laughs> น้องกับหูเฮ็ดด้วยแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งเตอเลิงเติงไปเลยพี่หลงเตอเลิงเติงเลิงเตอเลิงอย่าพาพี่แลนเด้อขาพี่บอดี
ไป โอ้ยเอา เจ็บมา
ไปพุ่นไปหน้าบ้านพุ่นไป
เอ๊ะอยู่มา
ไปลูกไปพระอายไปหน้าบ้านเด้อ
เป็นห่วงก็เล่นได้ลงกับพ่อลงเลยมา
ไปลูกไป
มา
ไปโอ้ ของขาย
มา เอ๊ะเจ็บ
เอาละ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  ขาอายขาอายโอ้ยเนาะ
เออจะได้กินเออ
ไปไปลูกไป ไปโอ้ยเก่งเก่งเก่งเอาโซ่เขาให้ลูกอีกแน่พ่อ โซ่สิรุดมือลูก
สลัดเป็นเงาสลัด
ตี โอ้เสียหลักแค่นี้ไปไปลากเล่นหน้าบ้านไป
เดี๋ยวไปเนี่ยลงไปดึงมา
อู้หลากก็อายเลยโอ้หลากก็อายเลย <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งทักหา
เดี๋ยวมาดีๆ
โอ้หลากก็อายเลยว่ะ มา
ไป เนี่ยพี่หลงแลนไปบัดนี้
อย่าไปไหนนะทีนี้น้องดาวจับไว้อยู่หมัดเลยวันนี้จะพาหลงไปล้างแผลนะคะให้พ่อเลินพาไปกับน้องปื้มกับแม่ลีเดอร์เพราะว่าแม่น้องดาวต้องอยู่ที่โรงเรียน
เอาเจ็บไป
เพราะว่าวันนี้พ่อตึงไม่อยู่ค่ะไม่มีคนพาไป
เจ็บดีๆจับ
เอ้า
เอาเจ็บไปนี่มันจะบ่หมด
จับ มากับ
บ่หมดไป เจ็บไปจับไปเจ็บไป ยึดจื้อบัดไปได้พอบัด เดี๋ยวมันไปเลยเอามานี่ฟังมานี่ ก็ขอโทษนะครับแม่ FC นะครับเมื่อวานเนาะ เฮ้าเจ็บไปเจ็บ
ว่า
เมื่อวานนะครับชื่อท่านตกหล่นท่านหนึ่งเนาะท่าน
ไม่สองแกล้งมาสอง
ซองบ่แจ้งมาสอง
จากพี่พรแล้วก็จากคุณพี่มุกวิไลไม่เป็นไรวันนี้เราใส่บาตรร่วมกันนะคะ
เอา ครับผม เอา
วันนี้เราใส่บาตรร่วมกันเด้อคุณพี่มุกวิไลนะคะ
เจ็บ เจ็บไปเจ็บไปเนี่ย
ก็ต้องขอโทษด้วยอาจน้องแหลนจะจดไม่ทันเนาะมันก็ทั้งออนไลน์ย่าแล้วก็ทั้งลอยกระทงด้วย
เอา
โอ้ยโอ้ยพี่กับนอนน้องกับนอนบาดนี้ พี่กับนอนน้องกับนอนบาดนี้
เจ็บไว้
อุ้ยยะ โอ้ยยะพี่กับนอนน้องกับนอนบาดนี้อุ้ย
เจ็บไว้
พี่บ่ไปน้องกับนอนคือกัน
เอา
อุ้ย
เอา
บ่มีปัญญา
เจ็บ
แต่ว่าบ่มีปัญญาดึงอ้ายไปได้อ้ายนอนผมก็นอนคือกันแล้ววะ
เอาเจ็บไปน้ำพอตี รถเข้ามาถือพี่ลงไว้ เอากล้องพี่เป็นยันมอไซค์มาเอา เอา
FC ว่าน่ารักแท้ทั้งพี่ทั้งน้องว่าสั่น
เอาถือไว้
ลุกลุกพี่หลงลุกน้องบอกลุกขึ้น พี่หลงลุกขึ้นเอาลากไปเลยดึง
รับความต่อมึงนะเจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บเจ็บมา เจ็บมา เจ็บต่อมึงมา มาเนี่ยเอา
พี่หลงลุกขึ้นว่ะ โอ้ลากคออายเลย <laughs> โอ้ ลูกคอยลากคออาย ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วจับจังไดสั่นแท้
ไปพี่หลงไปโอ๊ยคอขาดนี่
เฮ้ยหลุดเลยโอ้เปียวมาให้
พี่หลงรู้
เอ้ยล่ะ เอ้ยล่ะพี่นี่รู้นะลงนี่รู้นะ
โซ่รุดค่ะ
เออ
ได้แต่โซ่มาแต่พี่หลงหาย
พี่หลงไปไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่ลง
โอ้ยเนาะ พี่ลีได้แก้วมาไหมล่ะน่ะ เอ๊ะ กลัวลืมว่าจะพามาใส่บาตรหน้าบ้านพี่หลงหลุดเครียดระบาดนี่พี่หลงโกรธแล้วไปแล้วไม่เอาหนูไปด้วย
ไปเสีย เอา
พี่ดาวทำตัวเล็กเหมือนนั่นไปถนนอีกแล้วพี่ลีเอิญมาทำไม
หลงหลงหลงมานี่มาลูกมา
เฮ้ย
สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ทั้ง167ท่านเลย
ไปแล้วรีบ
มา
หลงหลงมาลูกมาแล้ว
เอาข้าวเร็วเร็วเร็ว
ไปเรียกมา
มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วมา
หนูไปไม่ได้นะเน็ตไม่ถึง
หลงได้ยินไหม มาลูกมา
วิ่งตามรถไปอีกได้เลย เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนไม่ได้
เน็ตไปไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้
ลงลงลง
เยอะเยอะเยอะหนูเยอะเยอะ
ก็ลุกเลยแล้วไปไปไปเพื่อนเพื่อนไป
มันมีคออีกเส้นหนึ่งอยู่นู่น
ถือไป
มันมีคออีกเส้นหนึ่งอยู่นู่นพ่อเลิน ซื้อมา2 เส้นวันนี้พาไปหาหมอซื้อมาใหม่ก็ได้
จับมาก่อนพี่จับมาก่อนมาใส่ของใหม่เดี๋ยวจับเขาอีก
อุ้มไหวไหมนะอ้วน <laughs> เหมือนดาวเลย <laughs> อันนี้ดึงข้อไอแห้งเนาะไอกระลุดตัว ปื้ม ปื้ม เข้าห้องน้ำถ้าเข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกง่ายนะนี่ อยู่นี่อยู่นี่ไม่ต้องไปไหนลูก เออคนหล่อไปเอาปอกข้อออกจังได ใส่มันเหมือนหมาบ้านหน่อยตัวเองน่ะหลงมาอยู่ ใส่มันเหมือนหมาบ้านหน่อยลูก อย่าไปเครียดให้น้องแม่น้องสิพาไป ข้างล่างล่ะพี่ลีข้างล่างล่ะคอละข้างล่าง ไปติดเหนียงเขา มา
เอาเอ้ยมา
ลากพี่เบาๆจู
ลัดเข้าไปอีก
งพี่เบาๆอย่าไปจูงแรงพี่ตกใจไปกระชากคอเขาที่คอขาด
เอา เย็บ เก็บไว้ เอานิ่ง
พอแล้วเด็กใจขาดก่อนคน
ไม่มันหลุด
เอาลุกไป
ฮะ
ลุกลุก
ลุกมา
ลุกลุกไปกับน้องเร็วเร็ว
ลุก
ลงลุกลุก
ลุก ลงมาเก็บ ฮะ
ไปใส่บาตรลุกลุกไอพี่ก็มึนเป็นไงล่ะ
มา
ลุกลุกลุกเออไปลุกไปเออใส่บาตรใส่บาตรกับน้องไป ไปรอใส่บาตรกับน้องไป
เอาเก็บไว้
น้องก็กลัวน้องก็กลัวพี่
ไม่กลัวแต่ว่าพี่อ่ะอยากจะเล่นกับพี่ไงเห็นพี่นอนก็จะนอนเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
ไม่นอน ไป
มันเปื้อนใส่บาตรก่อน
ไปหลังสูงเก็บมาเก็บมา
เก็บเก็บนี่เก็บเก็บเก็บ
ไป
อันนี้ไม่มีอะไรเก็บนี่อ่ะ
เก็บเก็บ
นี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บอ่ะ
เก็บไว้
เก็บเก็บ
มันจะได้ยิน
เออไป ไปไปลงลุกลุก
นี่แล้วลงนอนไง เดี๋ยวให้ลงนอน
โอ้ กำลังเห็นพี่จิ๋วเขามาพี่จิ๋วเพิ่นกำลังได้เบิ่งคลิปลูกชายเพิ่นตกรถเพิ่นว่าถ้าเจ้าเฮ็ดลูกชายข่อยตกรถอีกข่อยสิไปจกตาเจ้าว่าซั่น
เก็บไว้ดีๆ
<laughs>
แต่เห็นน้องนอนก็นอนเลยอุ้ย
เห็นพี่นอนก็นอนนำ
น้อง
มันสิได้ใส่บาตรบ่นั้น
เก็บเก็บ จับไว้ จับไว้ เอาจับไว้ จับไว้จับ
พอบ่ได้เอาแป้งถูให้ลูกติลูกคือคันคักแท้ ฮะ
เอา อย่าดึงพี่ไปเอา
สิดึงพี่ไปใส่นอกบาดนี้
เก็บไว้เก็บไว้
ดึงพี่ไปใส่นอกบาดนี้ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วจะหาแมรี่ไปเลยครับของกินตัว
สิไปหาแมรี่
ไม่มีหรอกลูกไม่มี
ไปเก็บตัวพี่ไว้ จับตัวพี่ไว้มันจะได้ชิน เอาไว้
ไหนโซ่ไหนโซ่ไหนโซ่พี่หลงอยู่ไหนจับ
เก็บเก็บไว้ เก็บไว้
แล้วไหนลองดึงเข้าบ้านสิ
มามา
ลองดึงเข้าบ้านสิ
เฮ้ยมา
ไป พาพี่หลงเข้าบ้านลูกไป
มา เฮ้ย
พาพี่หลงเข้าบ้าน
มามาอย่าดึงแห้งที่หลังอุ้ย
โอ้ โอ้โอ้
อย่าดึงแห้ง
ค่อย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 
พ่อก็อย่าพาเดินเร็วดิ
เฮ้ยมาเด้อว่าไป
ดึงอ้ายก็ดึงอุบาทอุบายเว้ย
อยากนั่งนี่นะ มันคันเนื้อคันตัวถ้าเล่นอาบน้ำแล้วอยากทาแป้ง
บ่แม่นเด้ข่อยคึกอีพ่อบ่ฮู้ติ วัยรุ่นเขาคึกเขาเป็นจังซี่ล่ะ โอ้อยากจะนั่งให้ปล่อยเขานั่งไปเจ้า คอยอาบไหม ฉีดแต่พ่อนี่ออกก็ได้ดอก เอา พี่มาเล่นดินทรายพี่ลูกมา มองหน้ามันบ่แม่นดินทรายมา
เอา เพื่อน ตามมา
หายัง
น้อง บอกน้องปื้มมึงนั่นนี่ค่ะน้ำแข็งเลย
ฮะ
บอกน้องปื้มมึงนั่นนี่ค่ะน้ำแข็งเลย
เพิ่มเอาเงินให้ค่าน้ำแข็งนะเพิ่ม เงินค่าน้ำแข็งอัน
อยู่ในกระเป๋าบอกน้องกะเต
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
ดูพี่ลง ดูพี่ลง
โอ้ยจะใส่ปากเพื่อนนี่เลย เอ้า
ดูน้องดาวครับทีนี้ เมลี่ฉีดให้ผมนะครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเมลี่ฉีดให้ผมนะครับ
โอ้ยนอ
เมลี่ฉีดมาบ้าง พี่แม่ฉีดให้คนนอนพี่แม่เออ
เอาเอาไปดิ
ฉีดเลย
หนาวคนหนาว
หนาวดอกอยากเล่นอยู่นี่
มาแล้วพามาแล้วลุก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 
พามาแล้วอาบน้ำเร็วๆล้างตัวล้างตนก่อน โว้ พระอาจารย์มาแล้วจ้า
อะไรเนี่ย เจ็บดิ้นไหม
ค่ะ
เอา
อาบโคลน ยังไม่สะอาดเลย เดี๋ยวเอาดินออกตรงที่ใส่บาตรก่อน
ล้างมือล้างมือลูกล้างมือ
น้ำแล้วก็
ถูกน้ำแล้วคันเนื้อคันตัวพ่อปิด เอาตะกร้า
ไป
พ่อตะกร้ามือให้ลูกถือนั่นจับดินให้ลูกถือเลย
ฮะ ไป
บ่สั่นสิจับดินแท้ๆ
ระวังถุงแกงด้วยนะ
เย็บ
มันมีร้อนด้วยนะพ่อดาว
นั่นอยากมาใส่บาตร
เอามาถือตะกร้าก่อนนี่
มาดิ
<laughs> พี่ลีไปถือตะกร้าให้เขาหน่อย
เอาดิ เอา เอ้เบน มา
เดี๋ยวไปกลับไปกินบ้านลูก
เฮ้ย
นั่นไงพี่บอกว่ามันถูกแกง
ไปไปไป
มันร้อนด้วยพ่อดาวปล่อย
บอกมันหัวมาบน
มื้อนี้คือบ่มีเด็กวัดอ่ะ
โอ้ยมันหัวสิ มาเลยมาเดี๋ยวไปเห็น
หลง มันใส่ไม่ได้โอ้ยเนาะ
เด้ บน ลง โอ้ยอยากจะขั้นอย่างเดียวเลยบน เย็บ โอ้ย
โอ้สิไปองค์ใดเนาะ คือตามใจฉันแท้เนาะ
เอา เย็บ เย็บตัง
แนวนี้ผมถนัดครับผมมัก
มาเนี่ย
เอาองค์ใหม่อีก
โอ้ยมันเป็นยังไงวันนี้
บน โอ้ย เจ็บ
เดี๋ยวของหนูไปเอาที่บ้านของหนูอ่ะ
บุญ เออ
เอาอยากนอนนอนเลยวันนี้
นอนลงบัดนี้
เอาเดี๋ยว
หมุนก่อนหมุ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 น พวงมาลัยหมุนตรงๆหมุนพวงมาลัยหมุนพวงมาลัย
เอา นอนลงรับพ้นนอนลง ครับนอนลงดีๆ เออเดี๋ยวลง เออเอา เอา
คนคัน
เอา
สาธุ
เสียง เสียงน้อยอ้วน เสียง
เสียงหายครับเสียงหาย
เอาจะไปยาวดอกมัน
แห้งเขาบอกว่า
โมครับไปแห่อยู่แต่บ้านพระราชครับ
อ่ะ
ไปลูกไปขวดน้ำ
กวดน้ำก่อน
อันหยอดน้ำเนี่ย
มา
นี่ข้างบ้าน
นี่มาต้นนี้ อ่ะหนูมาเอามือมา มือมาลูกเราจับลูก
เออจับแล้วจับแล้ว แล้วนั่งลงนั่งลงดี นั่งลงดีเออแล้ว
จับไปไหนเนี่ย
นั่งลง
หมดแล้วก็หนูเอาเข้ามือหมดเลยอ่ะ
เออ เออ
จะทำยังไง
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
จะยังไง ฮะ
ขึ้น มา
ที่มือน้ำอ่ะ
มา
หมดแล้วใช่ไหมเออกวดแล้วไปกวดเสาไฟฟ้าไป
<laughs>
ไม่เอาลงต้น
ก็โมทนาบุญนะคะกับพี่พรและก็พี่มุกวิไลด้วยนะคะใส่บาตรร่วมกันวันนี้นะคะ
มาลงมา มาจะค่อยขี่ มาเดี๋ยวมา
พี่ลีเอาตะกร้าด้วยนะ
เดี๋ยวมา
โอ้ยถูเสาไฟฟ้าออกมา
เดี๋ยวมา
เราก็จะหัก
โมเมนต์เสาสิหักแล้วย่านไฟ
มาลงมา
อู้เตะน้องเตะไอ
มา
ไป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 เข้าบ้านไป
เอา
ลงไปลงไป
ลงกับพ่อลงแล้วมาดิ
ไปไป
เดี๋ยวมาลงมา
ไปลงลุกลุกไปลุกมาไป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 เออมาใกล้ๆมามาเออเออจับจับ
เอา ไป
ลงมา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  ลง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 ไม่เอาดิ้นแล้วพ่อดาว ไม่
มา
เอ้ย นักหน้าลูกไปไปไป
มามามาอยู่บ้านไม่ได้มา
ไปไปนะ
ทำมาด้วย ไปกับเขา
มามา
มามาลง
มาลูกมาลูก
มามามาสู้มาเดี๋ยวใกล้นะ ลุกลุก ตรงนี้มันเป็นไงเจ็บ มา
ไปน้องอยาก
เร็วๆน้องอยากเล่นต้นไม้แล้วเร็วๆ
อย่างงแงมา
ไปลุกลุกน้องน้องพากลับบ้านแล้วลูกไปอยู่นี่แหละร้อน
ตัวแข็งไว้เลยแม่ยอม
มามามา
น้อง
ลุก
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลุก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 
ลุกลุกไม่ยอม
อ่ะอุ้มเอา มันก็ไม่ได้เบาๆเลยอ่ะ
นี่กันนอนเลย
เอา
ลุกบักดีกันลุก
ไอพี่ลุกลุกน้องลุกลุกน้องลุก
อุ้ย ลุกมา
ลุก
ลุกมา
ลุก
มามา
เออเดี๋ยวค่อยไปเล่นไม่ต้อง
มามาเดี๋ยวก็ลินมาเดี๋ยวมา
ไปไปไปลุกลุก
มา
โอ้ยได้พี่ก็เหลือน้องได้น้องก็เหลือพี่
มา เดี๋ยว
จับจับลูก เออไป
สงสัยจะปวดขาไม่ให้น้องจูง
น้องไม่จูงธรรมดาน้องลาก
น้องลากเลย
มาเจ๊มาเจ๊ บอกเล่นเดี๋ยวมา ไปมาพอได้อุ้ม นี่ก็ได้ นะนี่ก็ห่วงเล่น เอาเจ๊เอาอุ้ย เอา เอา เอาเจ็บ
อ้าวไฟรองเท้าไม่ติดเหรอ
ทั้งสองลงเลย
จริงเหรอ
เนี่ย
มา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 เร็วเร็วเร็ว
ไม่ยอม
ไม่ปวดขาพอแล้ว เอาให้ลูกถูก่อนนะขั้นแห้ง
มา
เอาผูกนี่แหละให้ถูนี่ โซมาผูกนี่ คนขั้น โอ้สุดยอดเลยพี่น้องต่างสายพันธุ์นะคะความน่ารักความสดใสระหว่างน้องดาวแล้วก็พี่หลงนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมาก
โอ้ย ดี
อย่าง
ไปที่บ้านจะได้ต้องประสาท
พี่ลีไม่กลับค่ะพี่ลีจะอยู่นี่ถาวรเลย
เอา
<laughs> งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยว ทำความสะอาดก่อนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็โมทนาสาธุบุญกับแม่แม่
เอา
FC ทุกท่านเลยที่ร่วมใส่บาตรในวันนี้นะคะ
เอา
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อ เอา